สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินข้าวนำกันค่ะมื้อนี้ มื้อนี้มีเมนูหลายอย่างอยู่ค่ะ มื้อนี้มีลาบปลาดุก แล้วก็ มีซุปบักเขือ แล้วก็มีไอ้ ถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตาลวกกินกับไอ้ซุปบักเขือกับลาบปลาดุก มีปลาส้มทอด แล้วก็มีต้มจืด ต้มจืดผักกาดขาวกับไอ้ หมูกระชอ ผลไม้ก็สิมีมะละกอเนาะค่ะ มากินนำกันค่ะ กินข้าวอยู่ข้างนอกระเบียงคือเก่า อากาศดี แต่สิหนวกหูมอเตอร์ไซค์นิดหน่อย มอเตอร์ไซค์แล่นในซอย เพราะว่าบ้านอยู่ติดกับไอ้ถนนเนาะค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ ทุกผู้ทุกคน ยุโรปอเมริกา มีไข่เค็มนำค่ะมื้อนี้ ผลไม้ก็มะละกอ แซ่บๆนำกันค่ะ กินข้าวกล้องคือเก่า กินข้าวอยู่ข้างนอกก็จะมีแขกรับเชิญ เอ้ย แขกบ่ได้รับเชิญนี่มาหาเลย อยู่ระเบียงชั้นสองค่ะ ผสมทอดใหม่ไปหน่อย สีก็เลยแบบสิออกไปดำๆหน่อย มื้อนี้วันพ่อเนาะค่ะ ห้าธันวา สมัยก่อนหาธันวาไปสนามหลวง ไปเที่ยวสนามหลวง คนหลายหลายแต่ก่อน เคยไปเฝ้ารับเสด็จเนาะค่ะ สมัยพระเจ้าอยู่หัวรอเก้าเพิ่น ไปแล้ว ขากลับบ่มีรถกลับ สมัยก่อนนี่ รถบ่หลายคือซุมื้อเนาะ พากันย่างกลับเอาเที่ยงคืน คิดเบิ่งย่างจากสนามหลวงค่ะ มาถึงโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ย โรงพยาบาลพระมงกุฎนี่สิอยู่อนุสาวรีย์เนาะ สมัยก่อนนี่ย่างมาเป็นกลุ่มเป็นหมู่เนาะ สมัย วัยรุ่น ย่างมามาขึ้นรถสายแปด ซุมื้อนี้ย่างบ่ไหวแล้ว แต่ซุมื้อก็บ่ได้ย่างนำรถมันหลาย แท็กซี่ก็บ่มีเดะค่ะสมัยก่อน มีน้อยน้อย หารถกลับก็ยาก รถเมล์ก็น้อย รถเมล์ก็รถเมล์น้อยน้อย แต่ก็ดีเดะสมัยก่อนนี่ ไปเที่ยวนี่ บ่ได้ขึ้นรถมีแต่ย่างเอา ไปเบิ่งวงดน วงดนตรีไปเบิ่งคอนเสิร์ตแต่ก่อน ไข่เค็มค่ะ มีแต่ย่างเอาย่างเป็นหมู่กันไป คือจั่งม่วนม่วนเดะสมัยก่อน คำว่าย่างเพิ่นบางคนเพิ่นฟังภาษาอีสานเพิ่นสิบ่เข้าใจเนาะค่ะ ย่างก็คือเดินนั่นล่ะค่ะ ซุปบักเขือลาบปลาดุก อาหารอีสานบ้านเรา บรรยากาศดีดียามมื้อเช้ามื้อนี้ อากาศเย็นเย็น นกมันจิกหลังคาเด้อค่ะ เสียงตึงตังตึงตัง นกก็หลายหลาย จักเขาสิไปหากินไสเนาะ มื้อใดได้ออกไปข้างนอก ก็สิเข้าเซเว่นซื้อข้าวสารทีละถุงไปเทไว้ให้นกอยู่ในป่า สงสารเขาบ่รู้ว่าเขาจะไปหากินไส แต่น้อยน้อยบ่คิดดอกค่ะ ธรรมชาติของสัตว์ แล้วก็บ่มี บ่เคยคิดสิเมตตาด้วย พอซุมื้อนี้เห็นเขาแล้ว โอ้ เขาเกิดเป็นสัตว์เขาก็ทุกข์พอแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดไปเบียดเบียนเขานี่ก็น่าสงสารนะ เราทำใจบ่ได้ เวลาเห็นคนทารุณสัตว์ เห็นแล้วสงสาร เลี้ยงเขาก็ต้องเลี้ยงให้ดีคือลูกคือเต้า แต่ก่อนบ่คิดดอก พอเรามา มาเจ็บมาป่วยค่ะ แล้วความทุกข์เกิดกับเรา ก็สิเฮ็ดให้เรานึกถึงตรงนั้น ผู้ใดบ่เคยเจ็บบ่เคยป่วยก็สิบ่รู้ความทุกข์มันเกิด แล้วความทุกข์ไปเกิดกับสัตว์ล่ะ เวลาเขาเจ็บเขาป่วย เขาบ่มียากิน เขาบ่มีหมอรักษา เจ็บป่วยก็บางโตก็เห็นเขากะเพกกะเพกโดนยิงแหน่ จักเขาสิไปหากินจั่งใด ตอนน้อยน้อยคิดบ่ได้ดอกค่ะ บ่เคยคิดถึงข้อนี้ พอเราอายุมากแล้วอะ เราสิมานึกถึงเวลาเราเจ็บเราป่วย แล้วก็นึก นึกถึงที่ ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า อาหารการกินของเรานี่ พวกเนื้อสัตว์นี่ บางทีเราอาจสิกินพ่อกินแม่เราก็ได้ ผู้ใดเพิ่น เพิ่น เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นอย่าสะฟ้าวรำคาญกันเด้อค่ะ เว้าความจริงค่ะ พ่อแม่เราอาจสิไปเกิดเป็นสัตว์ก็ได้ เกิดมาเพิ่นก็สิมา ถูกฆ่า แม้แต่เรากินอยู่นี่อะ เราก็อาจจะกินพ่อกินแม่เราก็ได้ กินญาติพี่น้องเราก็ได้ พระพุทธเจ้าเพิ่นถึงบอกว่า ให้เราเจริญภาวนาแผ่เมตตามั่ง เพราะว่าสัตว์ที่เรากินเขาเข้าไปเขาอาจจะเป็นญาติเรา ถึงมันสิได้น้อยนิดก็ยังดีค่ะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อสัตว์นะ แต่ก่อนเราคิดบ่ละเอียดดอก แต่พอเกิดทุกข์กับเราแล้ว เราก็สิมาคิดถึงว่า บางคนก็สิว่า มันเป็นไปตามกรรม มันก็แม่นอยู่เป็นไปตามกรรม แต่ว่าเราก็ ตัดดักตัดได้คือกัน เราต้องตัดตัวเราเองนะ บ่แม่นให้ผู้อื่นมาตัดเดะ บางคนไปให้พระตัดให้ พระเพิ่นยังเอาตัวบ่รอดเลยค่ะ เพิ่นยังบ่รู้เลยพระสูตรว่าพระพุทธเจ้า การตัดกรรมนี่ตัดแบบใด การจับกรรมก็คืออยู่ในมรรคแปด สัมมาทิฏฐิของเฮาเนี่ย สัมมาวาจาของเฮาเนี่ย สัมมากัมมันตะของเฮาเนี่ย เฮาสิเลี้ยงอาชีพแบบใด อาชีพที่เพิ่นห้ามก็คือมีอยู่ห้าอย่าง ห้ามขายเนื้อสัตว์ ห้ามขายเนื้อ ห้ามขายอาวุธ ห้ามขายยาพิษเนาะค่ะ อันนี้เอามาเว้าให้ฟังซื่อๆนะคะ <coughs> บ่แม่น <coughs> บ่แม่นคำของเฮาแล้วก็บ่แม่นคำของสาวกภาษิตเป็นคำของพระพุทธเจ้าโดยตรง เว้าไปแฮ่งยาว เว้า เว้าถึงเรื่องนี้เว้าไปแฮ่งยาว แต่ว่าทุกอาชีพมันก็ละบ่ได้หรอกค่ะ แต่การละบ่ได้ก็คือนั่นล่ะ ให้เราทำบุญมั่ง คือมีเมตตาต่อสัตว์มั่ง เมตตาสัตว์โลกนำกัน ทำบุญเราบ่จำเป็นต้องไปทำที่วัดดอก คือพระพุทธเจ้าบอก ไปวัดเพิ่นก็ยังรักษาศีลห้าบ่ได้ ให้ทานแก่ไผได้ได้อานิสงส์มากที่สุดก็คือพระองค์บอกว่า เลี้ยงดูมารดาบิดาข้าทาสกรรมกรสูงสุด จึงค่อยแผ่ไปหาผู้อื่น มื้อนี้วันพ่อ เลยเอามาเว้าเนาะค่ะ ผู้ใดมีพ่อก็ไปกราบไปไหว้ไปขอขมาพ่อ มารดาบิดานี่สูงสุดที่สุดเลยที่พระพระพุทธเจ้าเพิ่นยกขึ้นมา มารดาบิดานี่คือพรหมบ่แม่นพระอรหันต์เด้อค่ะเป็นพรหมเป็นอาจารย์ผู้แรก ที่บอกสอนของเฮา ที่พระองค์บอก ผู้ใดเฮ็ดให้พ่อให้แม่น้ำตาร่วงไปขอโทษขอขมาเพิ่น กรรมหนักมันก็สิกลายเป็นกรรมเบา เพราะว่าถ้าเฮาทำกับพ่อกับแม่ให้น้ำตาร่วงอะ มันโทษมันหนักเทียบเท่ากับทำอนันตริยกรรมบิดามารดาเลยอะ เพราะว่าพระพุทธเจ้ายกไว้ว่ามารดาบิดานี่สูงสุด ก็คือมาเว้ามื้อนี้ก็คือเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพ่อเนาะค่ะ ถึงบ่แม่นวันพ่อก็ลูกๆทุกคนก็ปฏิบัติทุกมื้อ เฮ็ดในซุมื้อ แม้แต่ภิกขุอะ แม้แต่พระอะ เพิ่นไปบิณฑบาตกลับมานี่ พระองค์ก็ยังละเว้นให้ ถ้าพ่อแม่ป่วยเนี่ย สามารถเอาอาหารที่บิณฑบาตมาได้ให้แม่ให้พ่อกินเนี่ยกินก่อนตัวเองที่ฉันนี่พระพุทธเจ้ายังอนุญาตเลย พระองค์ละเว้น จบคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณมากเลยขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คนทุ่งกุลาพัดทิศเนาะค่ะ มาวิวให้กันเบิ่งนิดๆหน่อยๆ ทักทายกันขอบพระคุณเด้อค่ะสวัสดีค่ะ